ทิตตุ๊สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนเด้อครับผม มื้อนี้กะมาพบมาพ้อกับทิตตุ๊อีกแล้วครับผม ทิตตุ๊คำใหญ่มักม่วนครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินตำป่นทะเล <laughs> ความตั้งใจบ่แม่นสิให้มันเป็นป่นดอกพี่น้องว่าสิให้มันเป็นตอนตอนโคโลโคโลนี่ล่ะ ทิตตุ๊ลืมยั้งมือ ตำแห้งโพดพี่น้องเอ้ยหอยอันงามๆกับมุนเบิดเบิ่งนู่นนี่นะหอยอันงามๆหั่นน่ะอันเบิ่งปูอัดดูพี่น้อง <laughs> ปูอัดอัน <laughs> ก็เฮ็ดปูอัดมาตอนนี้มันบ่แม่นปูอัดแล้วนี่มันเป็นอีหยังบ่นี่พี่น้องโอ้ แล้วก็ได้ ว่าสิเฮ็ดเป็นตำซีฟู้ดแซ่บๆสู่พี่น้องได้เบิ่งกันว่าซั่นความคิดเนาะ สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้มันบ่คือกันเด้อพี่น้อง <laughs> เอ้า ก่อนสิกินก็ฝากพี่น้อง กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับทิตตุ๊ด้วยนะเด้อครับผมมาเด้อมากินตำป่นซีฟู้ดนำกันพี่น้องเด้อ <laughs> ตำป่นซีฟู้ดโอ้ย เดี๋ยวทิตตุ๊ขออนุญาตกินนั่น น้ำเก๊กฮวยจักแก้วนะเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยพอนะฟังเสียง โอ้ยเก๊กฮวยนะครับเก๊กฮวยโอ้เก๊กฮวยคือน้ำลำไย ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเอ้ย อืม ชื่นใจ มาบัดนี้มาใส่กันเลยพี่น้องผักเฮาก็มีผักสลัด หอมเปรย์ สิเอิ้นได้สามชื่อ หอมเปรย์ผักชีใบเลื่อยผักชีฝรั่งแล้วแต่สิเอิ้น เนาะพี่น้องมาบ่เว้าหยังหลายกินเลยอย่างเดียวครับผม อืม อยากมีเสียงดังแหน่จักหน่อยเด้อครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นจะฝังท่อบัดนี้เพิ่นใส่เครื่องตัดอยู่ทางหน้าอยู่ครับ มามาใส่นำกันเลย อืม แซ่บคือเก่า มาครับผมมากินนำกัน อืม ปลาหมึกจากตอนสามนิ้วพี่น้องมึงดู เหลือบ่พอนิ้ว อืม อำลำอำลำ กุ้งเด้ง จากสามนิ้วโป้มือ เหลือซ้ำนี่แหละพี่น้อง <laughs> ต้มถูกคัก มาละเห็นบ่พริกวิกพริกวิกพริกวิก หอยน่ะที่จริงหน่วยใหญ่ๆพี่น้อง อืม มันก็หอยกัน อืม มันละผีนก เข้ากันดีแท้ๆพี่น้อง ไม่กินน้ำไข่เด้อ ธรรมศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะมีเสียงนกเสียงไก่เสียงกา อืม ถ้ามีเสียงลมก็ขออภัยพี่น้องนะครับ ลมพัดวีวี บ่ แซ่บแซ่บสบายคือเก่า เสียงบ่ค่อยสุภาพปานใดเนาะพี่น้องมีเสียงรบกวนเนาะ หืมยามันถอนหน้าที่ไผหน้าที่มัน <coughs> โอ้ยอีต้นกุ้งข่อยเด้เนาะ พ่อค้าเขียวเนี่ยแหละพี่น้อง อืม อืม นั่นนี่ขม มันขมเอาลำเลยขมอีหลีอีเหรอ อืม อืมแซ่บเสือเลยพี่น้อง อืม เต็มปากเต็มคำเดียว อืม อืม กินแซ่บครับพี่น้อง เดี๋ยวเสียงอันนั้นมันมาใกล้เรื่อยๆแล้วย่านมันจะเสียงดังขึ้นมาเนาะ มื้อนี้ก็พ้อกับทิตตุ๊ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวหลังจากนี้ทิตตุ๊จะค่อยกินไปก่อนนะครับเนาะ มันเสียงดังเดี๋ยวย่านพี่น้องกันรำคาญเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าจังไดก็ ขอบคุณพี่น้องป้องปายทุกคนเด้อครับที่ให้เกียรติรับชมรับฟังทิตตุ๊นะครับเนาะเอา ก่อนสิจากกันไป ใส่เก๊กฮวยอีกสักแก้วหนึ่งก่อนพี่น้อง โอ้ย จวดจาดฟาดบึ้ม จังได กะอย่าลืมเข้ามาแวะมาชมมาเยี่ยมทิตตุ๊นำเด้อครับสำหรับมื้อนี้ทิตตุ๊กะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้กะสวัสดีครับผม